Select your hero.
บอก
อืม
บอก
อะไร
บอก
อะไร
บอก
อะไร
บอก
ลอย
Never stop fighting for what you believe in.
มีการยื่นมือไปป้องหูฟัง บอก
อะไรเว้ย
กูเห็นดิว่ะไม่ให้เจไอเพชรอะไอเจ
อะไรกันวะเนี่ย
เจหน้า ลิงมันมีลิง ไอ้ป๊อก
หยอกหยอก
ที่อะไรห้าวชิบหายเลย ไอ้เพชรมึงให้โลกกูทำไมเมื่อกี้กูยังไม่
ลิงมาลิงมา
ลิงซ้ายลิงซ้าย เทเซอร์เทเซอร์
เทเซอร์มาดิ
เฮ้ยโล
เฮ้ย Tracer หลัง Tracer หลังกูโดนล้วงกูโดนล้วงกูโดนล้วง
ไปด้วย
thank you เล็งเล็งเล็ง
เฮ้ยขวาเทเซอร์เอ้ยเกนจิขวาหลังบ้านเราที่เรา
โดนม่วงโดนม่วง
มันจะเอาแบงค์ใครวะเนี่ยใครไม่รู้
หิวหมดหิวหมดหิวหมด
เกนจิตายเกนจิตาย
กูตายกูตายกูตาย
มีคนเดียวกับดักอ่ะ
อยู่ไม่ทันอยู่ไม่ทัน
เฮ้ยจะตาย
กูตายกูตายกูลงไป
เต้นติดโคตรเร็วเลยเฮีย
التكرار يعلم.
จะมาดิเทตรงเทเซอร์อะ เออ
กำลังไปกำลังไป
เกนจิหัวแตก
ดูดดูดดูดแม่งให้ตายดูดแม่งให้ตาย
เฮ้ย Tracer หลังกู
ถอยถอยถอยกลับถอยกลับถอยกลับถอย
มาได้ไงวะ
มันอยู่ข้างหลังอยู่แล้วตอนแรกอ่ะ
มันจะมาล้วงกูแน่เลย
นี่อ่ะโง่
ลิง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 
กระโดดมาดิ
ลิงจะเอากูลิงจะเอากู
หยอก
หิว
เฮ้ยอยู่ไม่ทันอยู่ไม่ทันอยู่หมดอยู่หมด
หิวอยู่ หิวไม่โดนหิวไม่โดนกูหิวไม่โดน
เดี๋ยวดิ
เอาแล้วซาเลียซาเลีย
ไอ้เจเอาดิ
ดูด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 อยู่หมด
เจ
เฮ้ยยืนติดกันหน่อยแม่งยืนแย่งกันชิบหาย
เฮ้ย Tracer หลัง
เทเซอร์ดีไปแล้ว
ดูดยับอะดูดยับ
มี ulti แล้วนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาลูซิโอ
แม็กไฮโลดิ
เฮ้ยฮิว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 
เอาหลุดอุ้ยตัดฮิวสวยแต่แม่ง มันเพมีโลป่ะ
มันขึ้นว่าเน็ตหลุดอ่ะ
ชิบหาย
โอ้โห
โอ้แตกพาย
แม่งสวยกว่า
โอ้โห กูยื้อให้อยู่กูยื้อให้อยู่ เฮ้ยสวยอยู่เหลือซาเลียตัวเดียวเหลือซาเลียตัวเดียว
คิงฆ่าซาเลียได้อย่าให้ซาเลียฆ่ามึง
คิง คิงใหญ่ใหญ่
ป๊อกไป
เน็ตการ์ด
ยิงมา
ป๊อกตามมากูมี
ป๊อกเข้าไปป๊อก
สครีม
จะไหน จะตายจะตาย
เจีย
โอ้ยแม่งหลับกูโอ้ยแม่งตัดฮิวกู
โอ้ยตายโอ้โหโดนล้วง
กูลงไปกูลงไปกูลงไป
สวย
เอาเป็นแถว
กูขอโทษกูน่าจะโยน
ไปเดียว
กูน่าจะโยนฮิว จุก
ไอ้แม็กหันขึ้นมานาโนนาโน เอ้า
ไปเลยนาโนไปเลย
ทิ้งรอ
ไม่ตะกี้กูตกอยู่
มันเป็นสูตรเป็นสูตรเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูนี่งงกันเป็นแถบมาเหอะ
ป๊อกมาช่วยคิงป๊อก
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
โอ้โหเฮ้ยมาเร็ว
ถอยมาถอยมา
ถอย
ไปเจไปเจเจลุย
เจไปเจ
ไม่ได้ปล่อยต้องปล่อยเขาไม่ได้
ไอ้เจ
โลแตกโลแตก ถอยก่อนถอยก่อนโลแตกโลแตก
ถอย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  ไอ้เหี้ยตอนตะกี้กูน่าจะโยนอันตีให้เจว่ะ คิดช้าไปวินึง เทเซอร์หลังนะ
มั่วเจต่างหากอะไรเจียใครไม่รู้จัก เทเซอร์อยู่หลัง
กูจะตาย
ฮิวโยฮิวโยฮิวโย
โอ้ยโอ้ย
กูต้องรีโล่ต้องรีโล่
เจเซอร์มาเจเซอร์ระเบิด
เฮ้ยไอ้นี่หลัง
เอ้า
โดนแล้วโดนแล้ว
ฟาร่าดูฟาร่าอยู่จะตายก็ไม่ตาย
คนละฮัตตายละฮัตตายละฮัตตายดันมา
เฮ้ยโดนหลับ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 แล้วหลับแล้ว โอเคตายตายตาย
มันเอาริปเปอร์แล้ว
แตกโอ้ยโอ้ย
ฮิวอยู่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 
ฮิวฮิวเอาเลยเอาเลยเขา กระทืบกระทืบ
เฮ้ยอย่าไล่เลยอย่าไล่เลยถอยมาก
ลับมากลับมาบล็อกนิ้วหน่อยอยู่ข้างหลัง
ฮิวฮิวฮิวให้แล้วฮิวให้แล้ว
มีอันติละ
แคฟูแคฟูถอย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 มาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
ตันโล่เลยฮะใช่ไหม
คุยกับใครวะอ๋อ
เอ้ย
กูมีอันติเดี๋ยวเดี๋ยว
รอมัน
มากลางโล่ไว้นะเจีย เดี๋ยวกูทำให้ ถอยถอยถอย
ถอยถอย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูอยู่บนรถกูโดน
หนีมาหนีมา
โอ้
แตกพ่ายเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิโดนหลับไปแล้วหนึ่งโดนหลับไปแล้วหนึ่งโดนหลับไปแล้วหนึ่ง
แบงค์แม่งวิ่งหนีตัวรอดเลย
เดี๋ยวนาโนไอ้แบงค์
แบงค์ถอยมาแบงค์ถอยมายาวๆแบงค์
นาโนแบงค์ไม่ก็เจอ่ะ
ไม่คือตะเกียไอช็อตตะเกียคือกูจะนาโนส่วนแต่มันก็ นั่นแหละ
แบงค์มานี่
อยู่บนรถโดน
วาร่าแม่งโคตรโลอ่ะ
ต้องเข้า point ต้องเข้า point เอ้ยริปเปอร์อยู่ข้างบน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไม่ทันไม่ทัน
แต่แรกแล้ว
โอ้ มึงได้ดูดแล้วนี่กูเห็น ไม่มึงอ่านมึงเห็นเกมมันก็อ่านออกแล้วเว้ยรถ มึงอ่านเกมออกเว้ยกูเห็น
มึงเล่นมานานนะมึงอย่าทำเล่น อย่าเพิ่งให้ล่ม อันติเรามีเยอะอยู่ผมโลดเลยฮะโอโลกูแตก
โอ้โหแม่งตัน
เราช้าไปอะ
กูฮิวไม่ทันกูฮิวไม่ทันกูฮิวไม่ทัน
คุย
แล้วตายแล้วตายแล้วตาย เอาดิชิบหายก็มาดิก็มาดิไล่ฆ่าแม่งหมดไล่ฆ่าแม่งหมดเลยมาดิ มาดิมาดิมาดิก็มาดิ
ไอ้กูยิงไม่โดน
ก็มาดิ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 
Okay.
ปล่อยปล่อยปล่อยอะไร
ไอ้เหี้ยแต่กูจะฮิวไอ้เจฮิวไม่ทัน
เดี๋ยวนี้หมดแป๊บนึงกดตัวนะ
ใจเย็นเดี๋ยวมาโถมมา ซ้ายอะ
อย่า
โดนโดน
อุ้ยเฉียดหลับ
ฟาร่าฟาร่า
ลอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตกไหม
ฟาร่าเก็บไหมนี่
โอ้
เออ
สวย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 
โลจะแตก
เดี๋ยวกูไอ้นี่ให้
ดูดโลโลแตก
โดนม่วงแล้วโดนม่วงแล้ว
ตายตาย ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ถอยถอย
เฮ้ยฮิวไม่ทันฮิวไม่ทัน
ไม่ทันแตก เฮ้ยโดนโดนโอ้โหมา
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้หนีขึ้นบ้านแล้วหนีขึ้นบ้านแล้วอุ้ยไม่ทัน
70 เปอร์70 เปอร์
โอ้ฟาร่าแม่งเลือดเหลือหนึ่ง
50 วิเอง
I've come back from worse.
จะได้ตีแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพชรไฮโลมาดิ
จะไต่ไม่ทันเยอะเหลือเกินเหลือเกิน โอ้โหแม่ง
รับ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 
สวยอยู่
หิวอยู่หิวอยู่หิวหิวเจอยู่หิวเจ
โดนอ่ะ
ไม่เป็นไร สวย โอ้ไม่โดนเหี้ย อะไรฮะมันจะพุ่งมาเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลองเลยฮะอันติ
ไอเจียมึงเก็บโล่ไว้ดีๆ Reaper แตก Reaper แตก
เดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอไอ้นี่ให้
โอ้ยไอ้
โอ้โห
รับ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  ไอ้เหี้ยไม่ได้
แบงค์ลู
ตายแล้วตาย
สวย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 
มาตายมาตาย
เฮ้ยไอ้โล ลูซิโอไล่กูอยู่
ไปแล้ว
รับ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 ลูซิโอรับ โอ้โหเหี้ย
ก็มาดิก็มาดิเก่งมากก็มาเก่งมากก็มา
สวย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 เฮ้ย
เก่งมากก็มา
ทีไม่โดน ทีไม่โดนทีไม่โดน
ตายเหอะ
ดัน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 
สวย
Score 0-2. Switching sides.
เฮ้ยได้อยู่
Prepare to attack. Select your hero.
คิงไปไหน
คิงยอมแพ้แล้ว
เลิกเล่นเราขี้เกียจเกมกาก
เออเขาเล่นกันที่เกียจกิน
เออ
Never stop fighting for what you believe in. Is my will. Reinhardt, I must say you're looking quite well. This life must agree with you.
And you are looking as lovely as ever.
เจ
The government here has such
ไม่ชนเจปิววะชนเจเข้าหลุมแม่งเลยไปเจก็มาดิ
เจเฮียเลยสัตว์
เจ
ไอ้เจ
เฮ้ยมอยล่าแม่งเล็บโคตรยาวอ่ะนางรำปะเนี่ย
มันจัดเล็บ
มันเป็นด็อกเตอร์
ต้องเปลี่ยน ulti เป็นยิงลำแสง
ก็ต้องลอยเล็บดิ
มีไรฮาร์ดมี
เล็บกูก็ยาวเห็นไหมตรง
มีอันเนี้ยอะไรวะตัวป้อม
พาวิออน
จอน
เฮ้ย
ยอน
ยิงป้อม
แฟชั่นนะนะ
มาชั่นออกมาทำเฮียเลยวะ
ซิม
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิวโอ้โหยิงไม่ทันเลือดหายเลือดหายหมวก
ตัวกันหนา
เฮ้ยรอจะแตก
แฟชั่นแตกแฟชั่นแตก
ชันตายบัชชันตาย
เอาดิเอาดิเอาดิเอาไม่ได้เอาไม่ได้เราจะใส่ไม่มี
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน
รอใจเย็นเย็นเฮ้ยเย็นเฮ้ย
ใจเย็นโยมใจเย็นโยม
ไปเจไปเจเจลุย
ยิงป้อม
เฮ้ยเคลียร์ป้อมนี้เคลียร์ป้อมขวาขวา
เฮ้ยบัชชั่นจะแตกบัชชั่นจะแตกก็ทำเมื่อกี้เลือดอย่างโก
เจเข้าขวาได้ไหมเจ
ดันขวาไปดันขวาไปเข้าขวาไปเข้าขวาไป
เฮ้ยกูยิงไม่ได้
เฮ้ยฮิวให้หน่อยดิ
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
ไม่เอ้ยเมอร์ซี่แตกเข้าแล้วเมอร์ซี่แตกเข้าเลย
สวยมิสซิสซิปปี้
สวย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 
อุ้ยบัชชั่น
ฮิวอยู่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 
อยู่หน่อยอยู่หน่อยอยู่หน่อย
เฮ้ยฮิวไม่ทันเฮ้ย
ฮิวไม่ทันเหมือนกันเฮ้ยป้อมไอ้เหี้ยกระตุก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 
ตาย
แตก
พระ
กำลังไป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 ฮิวให้แล้วฮิวให้แล้วฮิวให้แล้ว
เจฮิวอยู่
เจฮิวให้อยู่เจฮิวให้อยู่
หิวอยู่เจเจต้องเป็นพวก
มันเข้าประตูมิติมา
ถอยถอยมาถอยมา
เจใจเย็น
ดันให้อยู่ดันให้อยู่ไป
เจ ulti เราพร้อมแล้ว
warp กลับแล้วกลับ warp กลับแล้ว
โอ้ยพวกกระจอกวับกลับหนี
เออไอเจเล่นอะไรเนี่ยเจฮะ
เจที่หน้า
อะไรวิดีโอมาเหอะพูดเลยนัดเดียวพอ
เอ้ยสวยว่ะ
เฮ้ยโหมดอยู่อย่าเพิ่ง
ยังไงฮะ
แม่ง
เจเย็นเจเย็นเจลึกเจลึก
เจ
เจ
กดใครมาจากไหนเนี่ย
ระวังเลยฮะสี่นะ
ไอ้แม็กมึงจะฮิวได้อยู่ตรงนั้นอ่ะเอาไม่ใช่
ได้
โอเค
ซ้ายมือบนหัวดูให้
ดันแล้วมาเรื่อยๆดันแล้วมาเรื่อยๆมันถอยเรื่อยๆมันโง่มัน
โง่
โอ้ยหลังหลังหลัง
เฮ้ยใจเย็น
หลังหลังหลังฮิวหน่อยอยู่บน
เฮ้ยไรฮะข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยโดนโอ้โหชิบหาย
ตายแตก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 
โง่เฮ้ยสวยสองสิบตาครับ
หิวอยู่ยาละไปเลยชิบะเลยเฮียกูพูดเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเคลียร์ป้อมเคลียร์ป้อมมันล้นให้หน่อย
กำลังไป
เข้าขวาซับอยู่ขวาหมดเลยเฮ้ยยิงแต่กูเนี่ยเป็นควยเลยเฮ้ย
โอ้ยยิงไม่โดน
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วมันเสียติ
หลับไม่โดน
สวย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ฝั่งเราได้อยู่ฝั่งเราได้อยู่
ไล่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 ตายหมดตายหมดเออ
สวยสวยสวยไล่
ไฟบุกเรามันไร้เทียมทานว่ะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเกนจิตายเฉย
เจ็บแล้ว
มันเข้ามาตายได้ไงวะ
โอ้ยป้อมเคลียร์ป้อมนี้
No one can hide from my sight.
เกนตีอยู่อะเอาได้ปะ
เพชรมีดูดปะมึงดูดก่อนกูยังไม่
เฮ้ยลิงลิงนัดเดียวลิงนัดเดียวแตก
ไอ้เพชรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เกนตีอยู่
เฮ้ยเกนจิเกนจิเกนจิบน
ดันรถ
เกนจีอยู่บนเกนจีจะเจ็บ
ดันรถมา
ดันอยู่ดันอยู่
อันตีถมทีเดียวได้ปะอันตีถมทีเดียวได้ปะ
ได้ได้ได้
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเฮียกระตุก
ไอ้เพชรมึงดูดอะไรไม่ใช่ดูดยัง
ดูได้อยู่
ติดโลกกูฮิวไม่ได้
สาววัน
สวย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 จบจบจบเออ
เย้
เกินปุย
เล่นกับเล่น
เกินคาด
ชนะแรงรัวๆเล่นของตัวเองสึกแพ้ไอ้สัส
Play of the game.
วิ่งได้ได้ไงวันนี้
เข่า
ใส่เลยปืนทองด้วย
อ๋อ
โอ้โหมันดูเดโอว้าว
ดูสวนอ่ะ
แล้วเกนเฮเตอร์ตายเหรอแล้ว
เยี่ยเยี่ย
โอ้แท็กกิ้งโคตรเน่าโอ้ย
ยิงเน่าจริงไอ้สัส